นอ นอนองอนอ
นอ นอนอนองอนอ
นององโทน้องตออีตีดออะดะดออะดะ
ดออะดะดะงอ
ดะงอดัง
ครับ
พอเอียเพียเพียตีเพีย
ไม่มีตรีพอเอีย
เพีย
พอเอียเพีย
ฟอ อือ ฟื
ฟือฟือนอ
ฟืงอฟืน
ครับ
ตอแอ ก็แต
ต่อเอก่อนต่อเอ
แต่แต่ก็แต
ครับ แตกดังแตกยังไง
พออะงอผัง
หืม หืม
ตอแอก็แตกดออะดะดังดออะดะดะงอดัง
ดะงอนถูกต้อง
ปอรอเอียเปรียเปรียตีเปรีย
เก่งครับ
คออุ คออุนอคุณอ
คอ
อาอา
อูก่อนคออูทีหนึ่งก่อนคออู
คออุคุคุนอคุณ
อ่าเก่งครับ
ออาอามออีมีกอเอียเกลียเกลียตีเกลีย
เก่งมาก
ซอยใสใสเอกใส
เก่งมาก
ดอเออเดอเดอนอเดิน
เก่งครับ
ปอไอไปมออามา
perfect เลย
เสือ
สระอะไรครับ
สระเอือเสือเรือ เบื่อ
บอเอือ
เบื่อเบื่อเอกเบื่อ
ครับ
ชอเอือเชื่อเชื่อ เชื่อเอกเชื่อ
ชอเอือเชือเชืองอ
เชื่อเชื่อ เชื่อม
ชอเอือเชือเชืองอ
เชื่อง
เชืองเอก
เอกเชื่อง
ครับสะกดอย่างนี้
กรอ กรอเอือเกลือ มอ เอือเมือเมืองอเมือง ปอรอเอือเปลือเปลืองอเปลือง มออามาขอเอือเขือ มออามาเขือมะเขือ เสือ อยู่ในเรือ เกลือไม่มีเหลือ ตาชอบมะเขือ แม่เบื่อ มะยม
เก่งมาก
สระ อเหรอ
สระอะไรเนาะเออ
เร
เออ
กอเอเกลอขอเอเกลอ ปรอ
หืม
บอ ใบไม้บอเอเบอสอเอเสอ จอเอเจอ ตอเอเตอพอเอเพลอเอเอ
อืมอันนี้สระอะไรครับ
สระ อว
<laughs> เก่ง
หออวพัว ชออวชัวยออวยัว ออาอา จอ เอียเจีย จอเอือเจือ
เจอเจอเจอ
จอเอเจ ยออัวยัว
ยอ
ยออัวยัว
วะ อืมครับ
กา มออามา อ อเอบอแอบ
อแอ
แอเอบอแอบ
ครับผม
กออีกิกินอกินทอ อะทะ
ทออัว
ทออัวถัวถัวเอกทัวมอไอไม่ไม่ ไม่โทไม่
ไม่โท
ไม้ ตี ดัง
ดอ
อะงอดัง
ดอ
ดออะงอดัง
ดออะ
ดออะดะดะงอดัง
ถูกต้อง
พออวพรัว
เก่งครับ
กออากลา กลอ กอ
กอากาแล้ว
กออาการอเอีย บอเรียบ
รอ
เอียเลียเลียบอเรียบ
รอ
เอียเลีย ลอ อีลีลีบอรีบ หอนออีหนี บอไอไป ฤดู ฤ รือฤรือฤดู ฤดูร้อนฤดูฝน ฤดู หนาว
สะกดหน่อยสะกดหน่อย รออรอ รอฤดูร้อนอะสะกดยังไง
รออึฤดอ ฤ รออ รอรอรอนอรอนรอนโทร้อน
เก่งครับ
ฤ ดูร้อน
ถูกต้อง
ฤดู ดูฝน
ฝนสะกดยังไงครับสะกดให้ดูหน่อย
ฟออุฝฝนอฝน
เก่งครับ
ฤ หอ นออาวอหนาวฤดูหนาว
หอนอ
นออาหนาหนาวอหนาว
อา อืมเก่งครับถูกต้อง พยัญ
พยัญ
ชนะ
ชนะที่ ใส่ กลา รัน ไม่ ต้องออกเสียง กรออางอกลาง
กล
วัน
กลอา
กลากลาง
กลา กลางอ
กลาง
วอ
อะ
วะวะนอ
นอวัน
ครับ
กลางวัน
สะกดอย่างนี้
กออางอกลาง
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนี่ข้างบนนี่ นั่นดออะไรดออะไร
ดออัวงอดวง
นู่นข้างหน้านู่น
ดออัวงอดวงอาทิตย์
ออา
ดออัวงอดวงออาอาทออี
สะกดสะกด
ตอทิศ
ทออีทิทิดอ
ทิศ
ครับทอถ้าเป็นตัวนู้นก็ทออีทิทิตอทิศ
ทิศ
ตัวต่อไปตรงนั้นมีอะไรเอ่ย
ทออีตอทิศ ต้องเอาลบทิศ ทิศ
<laughs> ตัวนั้นตัวสีแดงอะไรครับตัวถัดไป นี่กระอะไรกอ
กลางคืน
นี่กอสะกด
กอ รออากลากลางงอกลางคออือคือคือนกคืน
ถูกต้องถูกต้อง
กลางคืน กออัว อัว
ตัวอะไรนะ
ดออัว ดัวดัวงอดวง
ดออัว ครับ
จออะจะจะนอจัน
ครับ อ่านว่า
ดูอ่านว่าดวงจันทร์
ถูกต้อง